เปิดฟ้าสวรรค์ ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันพฤหัสบดีที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ หัวข้อ กฎแห่งการพักสงบ ข้อพระคำหลัก ฮีบรู บทที่สี่ข้อที่สิบ สิบ เพราะว่าคนใดที่ได้เข้าสู่การหยุดพักของพระองค์แล้ว ก็ได้หยุดพักจากงานของตนเอง เหมือนอย่างที่พระเจ้าได้ทรงหยุดพักจากพระราชกิจของพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ อพยพ บทที่ยี่สิบข้อที่แปดถึงสิบเอ็ด แปด จงระลึกถึงวันสะบาโต ถือเป็นวันบริสุทธิ์ เก้า จงทำงานทั้งสิ้นของเจ้าหกวัน สิบ แต่วันที่เจ็ดนั้นเป็นสะบาโตแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ในวันนั้นห้ามทำงานใดๆไม่ว่าเจ้าเอง หรือบุตรชายบุตรหญิงของเจ้า หรือทาสทาสีของเจ้า หรือสัตว์ใช้งานของเจ้า หรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในประตูเมืองของเจ้า สิบเอ็ด เพราะในหกวันพระยาเวห์ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดิน ทะเล และสรรพสิ่งซึ่งมีอยู่ในที่เหล่านั้น แต่ในวันที่เจ็ดทรงพัก เพราะฉะนั้นพระยาเวห์ทรงอวยพรวันสะบาโต และทรงตั้งวันนั้นไว้เป็นวันบริสุทธิ์ เนื้อหา หลังจากการทรงสร้าง พระเจ้าได้ทรงพักในวันที่เจ็ด ปฐมกาล บทที่สองข้อที่สอง สอง วันที่เจ็ด พระเจ้าก็เสร็จงานของพระองค์ที่ทรงทำมานั้น ในวันที่เจ็ดนั้นก็ทรงหยุดพักจากการงานทั้งสิ้นของพระองค์ที่ได้ทรงกระทำ เหตุใดพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพจึงจำเป็นต้องพักผ่อน พระองค์ไม่จำเป็นต้องพักผ่อน พระองค์ไม่เคยจะเหนื่อยล้า ถ้าพระองค์ทรงเหนื่อย พระองค์ก็จะทรงเหนื่อยอย่างน้อยหนึ่งครั้งในรอบหลายพันปีนับตั้งแต่โลกถูกสร้างขึ้น สดุดี บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อที่สี่ สี่ ดูเถิด พระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอล จะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา กล่าวย้ำว่าพระองค์ไม่เคยหลับไหลหรือเคลิ้มเลย ดังนั้นการหยุดพักในวันที่เจ็ดจึงไม่ใช่เพื่อพระองค์แต่เพื่อเรา พระองค์ทรงสถาปนากฎเกณฑ์ที่เราควรปฏิบัติตาม เพื่อประโยชน์ของเราเอง เป็นกฎแห่งการพักสงบนั่นเอง อพยพ บทที่ สามสิบสี่ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เจ้าจงทำงานหกวัน แต่วันที่เจ็ดจงหยุดพัก แม้แต่ในฤดูไถนาและฤดูเกี่ยวข้าวก็จงหยุดพัก กฎแห่งการพักผ่อนจะต้องนำไปใช้กับที่ดิน สัตว์ และเจ้าหน้าที่ของท่าน ท่านต้องไม่ปล่อยให้พนักงานของท่านทำงานเจ็ดวันต่อสัปดาห์ พวกเขาต้องมีเวลาพักผ่อนอย่างน้อยหนึ่งวัน อพยพ บทที่ ยี่สิบสาม ข้อที่ สิบสอง สิบสอง จงทำงานของเจ้าหกวัน แต่ในวันที่เจ็ดนั้น จงหยุดพัก เพื่อโคและลาของเจ้าจะได้พัก และบุตรชายแห่งทาสีของเจ้า กับคนต่างด้าวจะได้พักผ่อนให้สดชื่นด้วย นี่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขาที่จะมีประสิทธิผลในสัปดาห์หน้า นอกจากนี้ ท่านจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดจากพื้นที่เพาะปลูกของท่าน ถ้าท่านปล่อยให้มันพักเป็นเวลาหนึ่งปีทุกๆเจ็ดปี เลวีนิติ บทที่ ยี่สิบห้า ข้อที่ สี่ สี่ แต่ในปีที่เจ็ดนั้นเป็นปีสะบาโต จงให้แผ่นดินหยุดพักสงบ เป็นปีสะบาโตแด่พระยาเวห์ ห้ามหว่านพืชในไร่นาของเจ้า หรือลิดแขนงสวนองุ่นของเจ้า เป็นกฎที่จะเพิ่มผลผลิตของท่านอย่างมาก หากท่านคิดว่าการทำงานเจ็ดวันจะให้ผลผลิตมากกว่าการทำงานหกวันต่อสัปดาห์ ท่านคิดผิด มีร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่งในสหรัฐอเมริกาซึ่งเปิดให้บริการเพียงหกวันและปิดให้บริการในวันอาทิตย์ ร้านอาหารนั้นเป็นหนึ่งในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก การพักผ่อนสัปดาห์ละหนึ่งวันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของท่านได้อย่างมาก แทนที่จะทำงานเจ็ดวันต่อสัปดาห์ การทำงานอย่างต่อเนื่องโดยไม่ได้พักผ่อนจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของแต่ละคน มีคนจำนวนมากเสียชีวิตเพราะไม่ได้พักผ่อนอย่างที่ควรจะเป็น การฝ่าฝืนกฎนี้อาจก่อให้เกิดอันตรายร้ายแรงต่อสุขภาพและชีวิตของผู้คนได้ ผมกำลังเล่าให้ลูกชายคนหนึ่งฟังเกี่ยวกับกฎแห่งการพักนี้ และเขามองมาที่ผมอย่างตลกตลก ราวกับจะพูดว่า ท่านเหรอ ท่านพักผ่อนหรือยัง ผมบอกเขาว่าผมพักผ่อนมาแล้วแม้ว่าเขาอาจจะไม่รู้ก็ตาม ผมคงไม่เกิดผลขนาดนี้ถ้าผมไม่พักผ่อน จริงๆแล้วมีบางปีที่ผมไม่ไปไหน ผมแค่อยู่ในสถานที่เงียบสงบเพื่อพักผ่อน ร่างกายของผมจะไม่เป็นประโยชน์ต่อพระเจ้าอีกต่อไป หากผมทำลายมันเพียงเพราะผมกระตือรือร้นในงานรับใช้จนไม่สนใจกฎแห่งการพักสงบ ประเด็นสำคัญ ทำงานหนัก แต่ให้แน่ใจว่าท่านหาเวลาพักผ่อนเพื่อไม่ให้ร่างกายเหนื่อยล้า